พี่น้องมื้อนี้ลงแหตามเคยครับ มื้อนี้มา 16 คนครับมื้อนี้ ถัดกันกับหนองปลาขาวมาครับมื้อนี้ พุ่นครับ มาที่มากับบ้านเต็มหนองครับมื้อนี้ มาลุ้นกันครับ หนองนี้ว่าสิมีของใหญ่บ่ครับมื้อนี้ นี่ยังอยู่ในเขตจังหวัดเลยคือเก่าครับ อำเภอเสลภูมิ ตำบลวังหลวงครับมื้อนี้ บ้านท่างามครับ ติดตะฟังยังมื้อนี้ประมาณ 16 คนครับพี่น้อง สายธรรมชาติครับ เก่งๆ แข็งๆ บาทแรกครับพี่น้อง ลุ้นกันเลยครับ ผู้นำทีมงานเซียนฤทธิ์คือเก่าละ มาหลายเซียนอยู่มื้อนี้ ครับ พื้นที่ของเราประมาณ 16 คนครับมื้อนี้ อ่ะ ลุ้นแหแรกครับพี่น้อง เอา ลุ้นแหแรกครับพี่น้อง ใครจะโดนใครจะมันครับ มีปลาค่อใหญ่บ่น้องนี่ <laughs> เอา เดี๋ยวมาดูกันในห่างแหครับพี่น้อง หากันคือเก่าหั่นละ เอา กำลังได้แหอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เอา เกียร์เสียเลย สอง ครับ แหแรกมาแล้วครับพี่น้อง บาดเนี่ย เอา ใครจะโดนใครจะมันครับ รอฟังเลยพ่อใหญ่ เอา ลุ้นแหแรกกันครับ เอา ได้ครับแหแรก เนาะ ผู้ขึ้นผู้ลงครับพี่น้อง สลับกันครับ โอ้ย เอาละครับ คุณน่ะเซียนเก๊กมาแล้วพี่น้อง ผู้ใดครับ ผู้ใด ผู้ใด โอ้ย วันนี้เห็นแล้วครับ เซียนฤทธิ์ครับ เซียนฤทธิ์ เซียนฤทธิ์ อ่ะ แต่ละคนกับมันครับพี่น้อง ดอกแรกเอาปลาตองก่อนครับ ดอกต่อไปครับ มันมีปลาค่อใหญ่บ่ น้ำหนอง น้ำหนอง มาโซ่กันนะ หันมาโซ่กันนะ ปลาหยังอ่ะ โอ้ย ตองล้วนครับพี่น้อง น้องนี่ ตัวครับ นะ เปลี่ยนกันบานครับ เปลี่ยนกันบาน พื้นที่มันหน่อยมันแคบครับพี่น้อง โอ้ น้ำหางลุยๆ เหยียบ โอ้ ยัง เดี๋ยว คือว่าเสียงเสียนอยู่ใส่ปลาถึงหลายบ่ ใส่มากันน่ะ เอ๊ะ
บ่หอย
ถึงหลายบ่มันนี่ ยกโซ่เลยยกโซ่โอ้ยเสียนลิ้นคือเก่าครับพี่น้อง
หันไปทางนั้นเบิ่งแล้วมีปลาดุกแล้วมัน
เสียนลิ้นคือเก่าล่ะติ มวยปลาสอยคือเก่าเหรอ โอ้ปลาตะเพียนพร้อมบ่ เห็นแล้วครับเสียนลิ้น
แม่นแล้ว น้องเขาแยกบัวจมน้ำ ว่าอย่าคิดว่าไก่เด้อ ฟาดนากันแล้ว
มีตีขึ้นแล้วไปแค่ยักเส้นนี่ ที่โอ้ปลาดุกความบ่ เห็นแล้วครับเส้นลีลาสะพัดพี่น้อง งัดขึ้นแล้วครับ ถือคุมมันบ่
ค่อยเก่งบ่น่ะ ก็มีอาคารนี่นะ ดู
ห้าวขึ้นตีห้าวขึ้น
โอ้ไพ่อะไรไงตี
ไพ่กับมันไพ่ก่อน <laughs> คือบ่ติดขึ้นมากก็อย่าเป่า อย่าเป่าไปยำให้มันเก่าห้อย
โอ้ ปลาตองคือเอาปลาตอง
มีแต่ปลาตอง
เก็บปลาหน่อยก่อนครับเก็บปลาหน่อยก่อน
นั่นละตรงไปเลย
อย่างไม่คือมีไม้พร้อมบาด เฮียทีครับพื้นนะครับหลุดเฮียทีมีหยังบ่ เฮียทีครับ หือคอใหญ่บ่แม่คือดิน โอ้เฮียทีเพื่อนไหมครับพี่น้อง จังเป็นจัง บ่ท่านติปะคอใหญ่ ยักตัวปลาดุกเข้านี่กินนี่ ฮะ 3-4 ตัว โอ้ยเอาละเว้ยพี่น้องมึงเนี่ยตัวปลาดุกตัวงามครับ ปลาดุกจักปลาตองพี่น้อง เอ้ปลาเสี่ยม อุ้ย ปลาเข็งนะครับพี่น้อง แต่แม่ใหญ่ ปลาเข็งนี่แต่รุ่นกำนัน เอา เซียนโจ้งัดขึ้นแล้วครับพี่น้องคุณ อุ้ย เอาคอจะลำโลพี่น้อง เซียนโจ้ เอาไหม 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 รุ่นแหพื้นนี่ต่อครับพี่น้อง เซียนฤทธิ์ ลาตพัฒน์คือเก่าละ สิคือบัตรปังหันบ่ครับ เอา รุ่นเซียนฤทธิ์คือเก่าครับพี่น้อง ทางใดบัตรนี้เข่งๆ บ่
มิดซีรีบ่ต่ำเลย มิดต่ำปอกปอกแปกๆ เลย
ยกโซ่เนี่ย ยกโซ่เนี่ย โอ้ เข่งคือเก่า ยกโซ่กันนะ
เก่าคือเก่าละกัน
ยกโซ่หันหน้ามา ยกถือโซ่เนี่ย โอ้ย เออ จังซี่ละ เดี๋ยวขึ้นหน้าปกครับพี่น้อง
เตรียมพร้อม
บาทละ 3 บาทละ 4 เก่าแล้วไหม
ไปตีว่างเด้ โอ้ คือกันนะครับ เอ้า คุณครับ ฟังมันก็ถือกันครับ โอ้ ปลาคอต้นนี้ไหม มันก็คอกันครับ
ยันฟองปลาเข็งค่าหาเส้นมา เพิ่นมีพ่อใหญ่เพิ่นปลดบ่ได้ ปลาเข็งใหญ่เพิ่น
เซียนโจ้หนาวบ่เป็นเนี่ย เซียนโจ้ ฮึ แม่นบ่พ่อนะ จอมก็เป็นหูติ่งๆ วะ
เข็งมาตัวเดียวบัดนี้
คอใหญ่บ่ ไม่ อย่าบอกมันออกไปแล้ว เอาขึ้นมาเบิ่ง เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ ไปเห็นหูบต่ำเลยครับ เซียนฤทธิ์
กองให้ต้อย
แต่ว่าสิทันบ่ครับพี่น้อง
ปลาเข็งรอด
<laughs> มันสิพาแล่นลงหนองเนี่ยพ่อใหญ่ <laughs> วางไหนคือเก่าบ่ ยันลิฟโอ้ โอ้
ได้แล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ลำโลลำโลได้แล้ว
โอ้บาทนี่ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ครับ
ไหนล่ะไหนล่ะยัง
ใส่ย่างใส่ย่างใส่ย่าง เดี๋ยวเป็นเจ้าของย่างครับ
โอ้ขา
ไงเป็นไงก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยไงแห้งโลกลัวบ่ตัวนี้ มันสิได้พากระยางออกเอาพุ่นบ่บาดนี่ เอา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 อย่าประมาทเด้อจะเล่นกับมันเด้อ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาก็สั่งแล้วเรียบร้อยเลยบาดเกมครับพี่น้องบาดนี้ นี่ครับบรรยากาศตึกนี้ครับ สายธรรมชาติครับพี่น้องมื้อนี้ น้องที่สองครับสายธรรมชาติ ที่พ่อๆกันอีกหลายน้องครับ ปีนี้ สายธรรมชาติครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้ยปลาดุก นี่มันแก่นะปลาดุกโอ้ยคิดพ่อเฮียพื้นนั่นเด้วะ
เป็น4 เซนเจ้าไม่พอดีเลยวะ
ย่อยๆเห็นบ่ เฮี้ยนแล้วบ่ได้มา ว่ามีไฟจะสิก็บ่มา อ่ะ บ่ได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ สายธรรมชาติมึงโตปลาดุกแล้วเหรอ โอ้ยโตปลาดุกแล้วแม่ผม เดี๋ยวรุ่นแข่งครับโตปลาดุกปีนี้ครับ
โอ้เฮียที่ปะขะแยงเด้อ
ปีนี้ ปลาหลายจังไรครับปีนี้ปีกายบ่ปานใดครับพี่น้องปีนี้ ปีนี้น้องนี่มีปลาครับ
เครื่องกระได ว่าบ่บาน
อ่ะ เดี๋ยวมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ปลาปิว
ให้เซียนลงหนองครับ เกิดมาเป็นเซียนต้องลง นี่ครับเซียนที่ลาวตาพัดคือเก่ามันว่าพอๆกับเราอีกหลายหนองอยู่ปีนี้เพราะว่า
ผู้อยู่มุมน่ะคือเงียบ
มันสิน้ำล่าสายธรรมศาสตร์ล่าเบิดนะครับหนองแถวเขตปันทางาม ยังอีกเป็น10หนองเศร้าหนองครับพี่น้อง
บ่เปียกจักเทื่อเจ้า
อ่ะลาผ้าจากครับเอาบัสสวัสดีครับ
ราคา